หน้าตึงคอเหี่ยวทำยังไงดีคะ เป็นปัญหาระดับชาติมากๆเลย คุณมัวแต่บำรุงแต่ผิวหน้าหรือเปล่าคะ ทาครีมบำรุงผิวหน้าเช้าเย็นแล้วแต่แบบเฮ้ยทำไมคอเหี่ยว รู้สึกแบบแก่ขึ้นมาทันทีมันปกปิดไม่ได้ ฉะนั้นนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูธัญจะมาบอกก่อนว่า 4 สาเหตุที่ทำให้ผู้หญิงเราเนี่ยคอเหี่ยว 1 เลยนะคะ ก็คือกล้ามเนื้อบริเวณคอของเราเนี่ยค่ะ มันไม่แข็งแรงเหมือนแต่ก่อน เพราะอะไรเดี๋ยวนี้คนน่ะจ้องเล่นโทรศัพท์มือถือ แล้วเวลาที่เราจ้องเวลาที่เราเล่นเนี่ยเราเล่นอยู่ท่าเดิมนานๆ หรือบางคนหน้าแบบหน้าจ้องคอมพิวเตอร์อยู่นานๆพอหน้าจ้องคอมพิวเตอร์อยู่นานๆเป็นไงคะอยู่ในท่าเดิม มันไม่มีการแบบเหลียวซ้ายเหลียวขวาไม่มีการออกกำลังกายกล้ามเนื้อมันก็ไม่แข็งแรงเหมือนแต่ก่อน พอกล้ามเนื้อมันไม่แข็งแรงเหมือนแต่ก่อน มันก็ไม่สามารถพยุงผิวของเราไว้ได้ พอพยุงผิวไว้ไม่ได้นะคะ ประจวบเหมาะกับ 2 เลยก็คือโครงสร้างของชั้นผิวเนี่ยมันเสื่อมสภาพตามอายุที่เยอะมากขึ้น ตอนที่เราเป็นเด็กสาวผิวมีความเด้งฟู firm แต่อายุเยอะมากขึ้น ความแข็งแรงความเด้งฟู firm ของผิวไม่เหมือนเดิม ฉะนั้นนะคะ ไอตัวที่จะเพิ่มความแข็งแรงให้กับผิวจะเป็นตัวนี้ที่ครูธัญเลือกใช้ค่ะ จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ เป็นตัวคอลลาเจนเลยใช้ทาบำรุงผิวคอ แล้วก็นวดผิวคอได้ด้วย 3 เลยนะคะ ก็คือแสงแดดจ้ะหรือแสงนีออนหรือแสงโทรศัพท์เนี่ยแหละค่ะ คุณรู้ไหมคะ แสงตัวนี้มันทำลายโครงสร้างของชั้นหนังแท้เราได้ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องทาครีมกันแดดด้วยนะ อันนี้ย้ำและสำคัญ แสงแดดเป็นตัวการร้ายที่ทำให้ผิวเหี่ยวได้นะจ๊ะ ฉะนั้นถ้าคุณไม่อยากคอเหี่ยวก่อนวัยทาครีมบำรุงแล้ว ก็ต้องทาครีมกันแดดที่คอด้วยทาหน้าจบทาคอด้วย 4 เลยนะคะ ก็คืออายุที่เยอะมากขึ้น น้ำหนักตัวเพิ่มมากขึ้นจ้า พอน้ำหนักตัวเพิ่มมากขึ้นเป็นยังไงคะ คอเป็นชั้นๆชั้นๆชั้นๆป้องๆเหนียงออกจากเป็นคอ2ชั้น ฉะนั้นวันนี้นะคะ เรารู้แล้วเราก็ต้องแก้ค่ะ โดยการที่ทำให้กล้ามเนื้อบริเวณลำคอแข็งแรงครูธัญมีโบนัสมาสอน เราสามารถที่จะนวดได้เป็นการออกกำลังกายกล้ามเนื้อคอเราให้แข็งแรง ใช้นิ้วมือนะคะ ข้อตรงนี้ ข้อบริเวณตรงช่วงนี้ กิ้ง เวลากิ้งนะ กิ้งจากหลังหูตรงนี้มาเลย โอ้เวลานวดแบบนี้นะ มันจะรู้สึกสบายผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณช่วงนี้ด้วย บางครั้งนะแบบปวดหัวนะเครียดๆนะแบบท่านี้ก็สบาย เก็บอย่างนี้ เลาะใต้คางอย่างนี้ท่านี้ช่วยเรื่องเก็บเหนียงนะคะ เสร็จปุ๊บรีบ ครีมกันแดดก็อย่าลืมทานะจ๊ะครีมกันแดดทาที่คอ ถ้าบางคนมีกัวซาตัวนี้ง่ายๆเลย ใช้เหลี่ยมตรงนี้ หรือตรงนี้ก็ได้เก็บได้หมด ขูดไปให้ทั่ว ขูดไปด้วยนะนวดไปด้วยก็ยิ่งดี สิ่งสำคัญที่สุดนะคะอย่าลืมทาคอลลาเจนแค่นี้ละค่ะกล้ามเนื้อคอของเรานะคะจะแข็งแรงขึ้นและอย่าลืมเวลาทาครีมบำรุงหน้าทาครีมกันแดดที่หน้าแล้วทาที่คอด้วยนะจ๊ะเพราะแสงแดดเป็นตัวการร้ายที่ทำให้คอเหี่ยวได้แล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องค่ะเพราะว่าน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นระวังโรคภัยมาหาแล้วก็ความสวยจะหายไปฉะนั้นนะคะเป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะอย่าลืมนะคะถ้าสนใจผลิตภัณฑ์ครูธัญหรืออยากเรียนนวดหน้าแบบ full option จะเรียนเป็นอาชีพก็ได้หรือเรียนไว้เฉพาะนวดหน้าตัวเองไว้ทำสวยเฉยๆก็ได้การนวดหน้าของครูธัญทำให้หน้าคุณเนี่ยเด็ก full firm ยกกระชับได้นะคะหน้าสวยๆได้ด้วย2มือของคุณเองค่ะจะทำเป็นอาชีพก็สร้างรายรับได้แบบง่ายๆจะทำไว้ให้หน้าตัวเองสวยก็สวยได้แบบไม่ต้องจ่ายแพงนะจ๊ะและปลอดภัยด้วยอย่าลืมกดติดตามครูธัญไว้นะจ๊ะและเจอกันคลิปหน้าค่ะ